สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Philos Gamer ในคลิปนี้จะสอนวิธีการฆ่า Nyth ซึ่งเป็นตัวหนอนที่อยู่ในเมืองนี่นะ เหมืองตามภาพเนี่ย ซึ่งวิธีฆ่ามันนั้นไม่ยาก แต่ก็ เอช พี เอช พี ของมันนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่าวิธีฆ่านั้นไม่ยากเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ไม่มีอาวุธไม่มีจรวดหรือว่าอาวุธแรงๆอย่างอื่นนะ ให้ใช้ไอ้ระเบิดแก้วตามที่เห็นในภาพเนี่ย ก็เป็นระเบิดของผู้ผู้เริ่มต้นเหมือนกัน ก็สามารถที่จะใช้ไอ้ระเบิดนี้ฆ่าไนท์ได้ เมื่อเข้ามาในเมืองแล้วก็จะพบเส้นทางที่ไนท์จะวิ่งผ่านก็คือทางนี้ มันจะมาจากทางขวาไปทางซ้าย ถ้าเกิดว่าไม่เจอมาแถวนี้มันก็จะอยู่ชั้นล่าง มันก็จะอยู่ชั้นนี้ วิธีก็คือให้โยนระเบิดนี่แหละ ระเบิดแก้วเนี่ย โยนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย ไม่ต้องไม่ต้องไปวิ่งตามมันนะ เพราะว่ายังไงก็ตามไม่ทัน นี่มันตายละ โยนไปประมาณสิบลูกอะเกือบสิบลูกนี่นะ มันก็ตายละ ถ้าหากว่าอยากจะให้มันตายง่ายๆกว่านี้ก็ให้ไปตั้งค่าที่ set block ให้ตั้งเป็น easy เลย มันก็จะตายง่ายขึ้น ของที่มัน drop นั้นก็จะเป็น figure figure รูปตัว Knight นะ แล้วก็ไอแกนพลังงานที่จะต้องเอาไปติดไอไอแกนพลังงานด้านล่างเนี่ยสีฟ้านี้นี่คือแกนพลังงาน แล้วก็เนื้อของ Knight ก็เก็บมา แล้วเอาแกนพลังงานนี่มาใส่ยังไอช่องนี้นะ ช่องที่มันว่างอยู่ ซึ่งเมื่อใส่แล้วปุ๊บ มันก็จะมีไฟติดที่ตรงนี้ แล้วก็ปลั๊กไฟตัวโน้นก็จะทำงาน